มีคนมีมีคนไข้ไอ้ไอ้รองช้ำโอ้โหเป็นรองช้ำสองขานะจริงๆรองช้ำเนี่ย มันเป็นจากการที่เราถ้าเรายืน ยืนแล้วเจ็บมากรองช้ำถ้ายืนเดินเดินแล้วมันหายเนี่ยเป็นพวกพังผืดนะส่วนใหญ่รองช้ำจะมาจากพังผืดรัด นะเป็นเช้าๆอย่างเงี้ยนะอาจารย์ว่า ให้ไปทำเองนะให้ให้ไปทำเองเนี่ยตรงเนี้ย คือไปทำเองอาจจะดีสุดแล้วนะเรายืดก่อนตอนแรก นะยืดยืดน่องก่อนนะอาจารย์ก็ต้องยืดเหมือนกัน นะ ยืด ยืดมากๆตึงมากนะให้ยืดก่อนนะครับ นะเส้นแนวนี้ยืดมาก จับอย่างนี้ นะยืดเส้นใน ยืดในนะ ยืดมากๆนะ นะคลาย จับอย่างนี้นะคลาย คลาย คลายข้อเท้า นะให้ดูชัดๆ จะเป็นตรงนี้จับอย่างนี้นะ นวดคลาย คลายข้อเท้าก่อน นะ นะพอคลายแล้วเราก็มาจัดการนี่ตรงพังผืด นะที่ที่จะบอกให้ให้ใช้ การนวด นะแล้วก็นี่ตรงบริเวณเนี้ยมันจะมีปัญหาเนี่ย เนี่ย เยอะมากเนี่ยพอจับนี่วิ่งมานี่เลย ตึงมาก นะเราก็ใช้ไอ้ ยาหมองนี่แหละนะ งอขาดีๆเนี่ยต้องใช้ ต้องลักษณะนี้นะเพราะว่าบางทีมันไม่ไม่ถนัด เราต้องทำอย่างนี้นะเพราะงั้นมัน นะ ทา แต่นิ้วโป้งไว้นะฮะทาอย่างนี้นะ ทาเนี่ยสัน สันหน้าแข้งด้านใน เนี่ย มันคือสิ้นสุดที่รอบตะตุ่มนี้นี่อย่างนี้ นะ อย่างนี้นะ ทาให้มันให้มันฉ่ำๆหน่อยนะ พอทาเสร็จแล้วเขาเนี้ย เขาเนี้ยอย่างนี้ กรีดเลยอย่างนี้ กรีดออกนะฮะไม่ต้องดึงเข้ามาตอนที่อาจารย์รักษาให้อาจารย์ทำเข้ามาเพราะอาจารย์อาจารย์ต้องทำมืออย่างนี้แต่ถ้าทำเองต้องเอามือออกไปอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นี่เลยเนี่ยจนถึงบริเวณนี้นะเนี่ย รูปเลยนะฮะมันจะไม่รู้สึกเจ็บ พอทำไปเรื่อยเสร็จจะรู้สึกเจ็บแล้วเพราะว่ามันเริ่มลงลึกขึ้น นี่นะ อย่างนี้นะอย่าลืมนะ อย่างนี้เออ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ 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 นะ ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ แต่ฝั่งนี้บางทีมันก็จะเป็นปวด เหมือนกันนี่ นี่อย่างนี้นะ อย่างนี้เออ นี่ นะแล้วก็ลองขีดดูนี่ทำมืออย่างนี้ขีด ขึ้นลงเนี่ยคีบอย่างเงี้ยนะ ฮะ สองข้างเลยกันนี้กันนี่ไง แต่เน้นข้างในเพราะว่าบางทีบางทีไอ้ตัวไอ้ตัวพังผืดมันก็รอบรอบบริเวณเนี้ยเนี่ย เนี่ย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้นี่ นะ เนี่ยอาจารย์ทำทุกวันเนี่ยถ้าเราทำทุกวันเนี่ยมันจะไม่ไม่เกาะ นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีปัญหาตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันก็จะมาตรงนี้ไง นะอย่าลืมให้เราไป เนี่ยกรีดอย่างเงี้ยกรีดออกไปอย่ากรีดเข้ามาเพราะว่าเราไม่ไม่ถนัด นะ กรีดออกไป นะ ใช้น้ำมันก็ได้จะจะจะใช้ยาหม่องก็ได้ ยาหม่องก็ดี มันก็จะทำให้ เย็นๆลื่นๆหอมๆ นะอันนี้ก็คือวิธีรักษา พังผืด รัดตรงนี้ทำให้เป็นรองช้ำนะ ลองไปใช้บริดูแล้วก็ยาหม่องก็ ยาหม่องยานางนะอาจารย์ชอบใช้เพราะว่ามัน มันลื่นนะมันมันกับพังผืดดีมากนะแล้วก็บริหาร นะลั่นดีเลย ไม่ยากนะฮะ ไปลองใช้ดูว่า มันจะได้ไม่เป็นรองช้ำนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย